เอามือซ้ายเท้าเอว มือขวาชี้ขึ้นไปข้างบน จับสายว่าว แล้วดึงลงมาว่าวที่เราชอบเล่น <laughs> เช้าเย็นเราเคยเล่นว่าว ว่าวน้อยที่ลอยสู่ดาวสองมือช่วยสาวให้ว่าวติดลมพอว่าวติดลมหางของว่าวก็โบกสะบัดสวิสวัสเวียนวน โบกสะบัดสวิสวัสเวียนวนมองดูสับสนอยู่บนเมฆาเมฆาแปลว่า โอเค เฮ้ยนายเก่งมากมาเล่นว่าวกัน ร้อง <coughs> ใครร้องได้ช่วยกันร้องเฮ้ยเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ จับสายว่าวที่เราชอบเล่นเช้าเย็น ไป
ว่าวน้อย
มองดูสับสนอยู่บนเมฆาจับว่าว เฮ้ มอง ว่าวน้อย สองมือ อ้าวโบกโบก ตบมือ